สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ครับก็มีลูกค้าทางไกลจากอำเภอปาปากนะครับ จังหวัด นครพนมนะครับ ผมได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องคูโบต้านะครับ ZT 155 พัดนะครับผม นี่ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ดูสินค้ากันใกล้ๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ Direct นะครับ ตัวนี้ก็รับประกันคุณภาพ 3 ปีครับ 3 ปี รองรับน้ำมัน B20 ได้ด้วยนะครับ B20 ได้ด้วย แต่ถ้านั้นแนะนำก็เติมดีเซลดีกว่านะครับ ดีเซลดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นเกจบอกน้ำมันนะครับ นี่ครับ หลอดบอกน้ำมันว่าอยู่ที่ขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้เติมเรียบร้อยนะครับนี่ ขีดน้ำมันนะครับนี่น้ำมัน เลยครึ่งถังไปอีกนะครับ ตัวนี้ ไฟหน้าก็เป็นระบบ LED นะครับ ตัวนี้ LED สามารถ เปิดปิดไฟสูงต่ำได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันเหล็กเรียบร้อยนะครับน้ำมันเหล็กฝาปิดสแตนเลสอย่างดีนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ รุ่นมือหมุน ส่วนรุ่นติดไดสตาร์ทจะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น ZT 155 นะครับพัด ก็มี นี่ครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ มีแผงไฟชาร์จให้ด้วยครับตัวนี้ กุญแจให้2ลูกนี่ครับ สาย สีแดง ขั้วบวกนะครับขั้วบวก ตัวนี้ก็เป็นขั้วลบนะครับ สายขั้วลบ เอาเชื่อมกับแบตเตอรี่สตาร์ทติดนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นมอเตอร์สตาร์ทนะครับ จะไม่มีชุดแผงไฟหน้านะครับ ไม่มีชุดแผงไฟตรงนี้ครับ ไม่มีสวิตช์กุญแจ มีแค่มอเตอร์สตาร์ทอย่างเดียวครับ ตัวนี้คือ155นะครับ ส่วน180นี่ครับ180รุ่นมีไฟหน้านะครับ สวิตช์กุญแจ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบเหมือนกันครับ ตัวนี้18แรง ครับกุญแจให้2ลูกแผงไฟชาร์จนะครับ สาย ขั้วบวกขั้วลบนะครับ เรียบร้อยตัวนี้ มีไฟหน้า ราคาพิเศษนะครับ 75,500 บาทนะครับ ถูกกว่าท้องตลาดนะครับผม 75,500 บาทนะครับ ราคาพิเศษนะครับ 75,500 บาท ส่วนตัวนี้นะครับ ZT 155 ติดไดสตาร์สวิตช์กุญแจพร้อมสายโคโบโคลบนะครับ 70,000เอ้ยไม่ใช่พูดผิดครับ 59,500 บาทนะครับ 59,500 บาทครับ ส่วนเครื่องนี้นะครับ รุ่นมือหมุนนะครับ ราคา อยู่ที่53,500 บาทนะครับ 53,500 บาทนะครับ ตัวนี้ วันนี้ก็ได้ ลองเครื่อง ก็ได้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ เติมน้ำเติมผงกันสนิมเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ช่างลองเครื่องกันเลยครับ ZT 155พัดนะครับ DI นะครับ รุ่นมือหมุน เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ สตาร์ทติดง่ายครับ ครั้งเดียวเลย เดี๋ยวดูไฟ หน้านะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนิ่มๆนะครับ ไม่เฝ้าเร่งนะ แล้วเร่งจังหน่อย ครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ เสียงเดินเบา โอเคครับ ครับก็ละ โอเคครับผม นี่ก็ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอปาปากนะครับ จังหวัดนครพนมครับผม ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธร ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 081-120-6955 ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ